จากกรณีคลิปเดือดว่อนโลกโซเชียลอย่างมากนะครับสำหรับประเด็นของรุ่นพี่ lgbtq ที่ได้ก่อเหตุทำร้ายรุ่นน้องปีสองนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยดังกลางร้านอาหารนะครับโดยทำการสาดน้ำซุปร้อนๆราดใส่ศีรษะถึงสามครั้งจนเป็นแผลน้ำร้อนลวกนะครับบริเวณแขนลำคอนะครับยาวไปจนถึงหลังรวมทั้งยังคว้ากรรไกรมากร่อนผมรุ่นน้องคนนี้อีกด้วยนะครับแถมยังบังคับให้ถอดวิชาเรียนนะครับรวมถึงรีดเงินถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวและหลังจากนั้นครับเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับก็ได้เกิดการรวมตัวกันของกลุ่ม lgbtq พลัส นะครับจากทั่วทุกสารทิศรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ชาว lgbtq พลัส อีกจำนวนมากนะครับที่มารวมตัวกันในครั้งนี้นะครับซึ่งรวมทั้งหมดกว่าร้อยคนเลยทีเดียวที่ได้นัดรวมตัวกันนะครับบริเวณคอนโดแห่งหนึ่งใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้ผู้ก่อเหตุดังกล่าวนะครับซึ่งเป็น lgbtq พลัส ลงมาขอโทษในการกระทำครั้งนี้นะครับหลังจากที่ได้ราดน้ำซุปใส่นักศึกษาชั้นปีสองผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บนั่นเองครับ และล่าสุดนี้นะครับในรายการโหนกระแสก็ได้มีการรวบรวมเหล่าผู้เสียหายนะครับที่เคยโดนพรีมผู้ก่อเหตุทำร้ายแล้วก็ข่มขู่ดังกล่าวนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการซึ่งหลายๆคนนะครับก็ได้ให้ข้อมูลตรงกันนะครับว่าพรีมมักจะอวดเบ่งรีดไถแล้วก็ทำร้ายร่างกายทุกคนนะครับที่ตัวเองไม่ชอบหน้าส่วนสำหรับปมเหตุที่ทำร้ายแอนดริวนะครับหนุ่มนักศึกษาปีสองที่เป็นผู้เสียหายก็ได้พบนะครับว่าเป็นเพราะว่าแอนดริวนะครับไปคบกับผู้ชายที่ตนชอบและแอนดริวนะครับก็ยังเป็นเพื่อนกับคนที่พรีมไม่ชอบหน้าอีกด้วยนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของแม่ของพรีมนะครับผู้ก่อเหตุก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลูกอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เป็นห่วงทุกอย่างทั้งผู้เสียหายแล้วก็ลูกของตัวเองอยากจะขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ผู้ปกครองของเขาอยากจะขอโทษแทนลูกที่ลูกของเราไปทำลูกของเขาอยากจะขอโทษสังคมว่าแม่ผิดเองที่บกพร่องต่อหน้าที่ของพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ดีพอลูกถึงได้ออกมาทำอะไรแบบนี้ต้องขอโทษแทนลูกจริงๆรู้สึกผิดมากๆไม่รู้ว่าลูกทำแบบนี้ไปเพราะอะไรแต่เราก็เลี้ยงได้แค่ตัวช็อกและวูบเหมือนกันก่อนหน้านี้ไม่มีพฤติกรรมรุนแรงอะไรเลยแต่ว่าเรื่องลับหลังแม่ก็ไม่รู้แต่อยู่บ้านเป็นคนเรียบร้อยเป็นห่วงว่าจะเสียอนาคตทุกอย่างเรื่องการเงินก็มีปัญหาแม่กับพ่อให้เขาตลอดแต่ก็มีบ้างบอกว่าอย่าใช้เงินเยอะเพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีเงินไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุด้วยหรือเปล่าแต่ก็จะไม่ยื่นประกันจะปล่อยไปตามสภาพตามกระบวนการยุติธรรมจบสิ้นเมื่อไหร่ค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ และอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของแอนดริวนะครับรุ่นน้องที่ถูกสาดน้ำซุปใส่ก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตอาการของตัวเองล่าสุดนะครับโดยได้ระบุว่าขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมและเพื่อนผมมากๆนะครับแผลตอนนี้เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วเจ็บน้อยลงบ้างแล้วในส่วนของคดีผู้กำกับการสน.คลองหลวงได้ดำเนินการและก็อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายครับโดยมีทางพี่กันจอมพลังพร้อมกับทีมงานเข้ามาช่วยเหลือและคอยดูแลผมและก็เพื่อนๆทุกคนต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนมากๆครับผมจะสู้และฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นเร็วๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ รวมถึงทางด้านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงบทสรุปโทษของพรีมผู้ก่อเหตุอีกด้วยนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าผู้ก่อเหตุเอกฉันท์ว่าผู้ก่อเหตุที่กระทำการราดน้ำร้อนเข้าข่ายความผิดแล้วก็เป็นการละเมิดต่อกฎหมายเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจเสรีภาพและเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยจึงมีคำสั่งให้นักศึกษาผู้กระทำความผิดพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาและจำหน่ายชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์